สวัสดีขอรับ เด็กซ่อมพระเป็นกลุ่มจิตอาสาที่ตระเวนปิดทองพระพุทธรูปให้วัด ฟรี โดยที่วัดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
หลวงตาครับหลวงตาบอกว่าองค์ที่เรากำลังปิดทองอยู่นี่ ท่านดุนะฮะหรือท่านร้องไห้ นี่หลวงตาบอกเมื่อกี้เนี่ย
องค์
องค์ที่เรากำลังปิดทองอยู่ จะเป็นไงครับ
ดูแกดู ก็ร้องไห้ไปใครเอาเขามาก่อนเลยทำไมไม่ทำให้เขา
ทำไมไม่ทำให้เขา
อ๋อทำไมเราไม่ปิดทองให้ก่อนโอ้ เราตอนนี้กำลังปิดทองให้อยู่ครับวันนี้คงเขาเข้าฝันเลยฮะ
ไปเข้าฝันแล้วไปเข้าคนเลยเข้า
เอ้าเลยฮะ
ก็เมื่อวานนั้นหน้าเครียดวันนี้โอเคเริ่มยิ้มได้แล้ว
วันนี้ยิ้ม วันนี้ท่านยิ้มแล้ว
ยิ้มได้แล้วครับ
เมื่อวานท่านหน้าบึ้ง
เมื่อวานหน้าเครียดหน้าบึ้ง
มันมีอะไรทำไปแล้วก็
ครับ เดี๋ยวเสร็จวันนี้ไม่น่าเกิน4 โมงเย็นเนี่ย
นี่กำลังปิดทองเนี่ยจะเสร็จแล้วครับ
ครับ เกือบแล้วแต่หน้าเริ่มยิ้มแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยหน้าบึ้ง
<laughs> ทั้งสององค์หลวงพ่อโสธรก็หน้าบึ้ง
โอ้โหก็หน้าบึ้งหน้าบึ้งทั้งคู่เลย
วันนี้ยิ้มแล้วครับ
นี่เริ่มยิ้มแล้ว
นั่นแหละนี่กำลังปิดนั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้เสร็จแน่นอน
เอาบอกหลวงพ่อด้วย ว่ามาทำให้สวยแล้วครับ
ค่ะวันนี้
หลวงตาเล่าให้ฟังว่าไปเข้าคนเลยว่า
เหรอ
ร้องไห้บอกเอาเข้ามาก่อนทำไมไม่ทำให้เขาก่อน
โอ้
สวยแล้วหลวงพ่อ
ตอนที่มาดูว่าจะทำองค์นี้เขา
เนี่ยบอกท่านด้วยเนี่ยพวกเราเลยอธิษฐานเร็วเนี่ยกำลังทำให้ท่าน
แล้วก็ หลวงพ่อค่ะวันนี้ลูกมาทำให้สวยงามแล้วนะคะ ทำให้ดีแล้วค่ะ
ลูกที่ทำแต่เมื่อวานนะหวยออก บอกว่างวดหน้าก็ได้ค่ะ
เอา ไว้งวดหน้านะคะหลวงพ่อ3 ตัวตรงๆนะคะหลวงพ่อ
เนี่ยหลวงพ่อยิ้มแล้วเนี่ยหลวงพ่อยิ้มแล้วแต่เมื่อวานกับวันนี้เมื่อเช้าหน้าดุ วันนี้ยิ้มแล้วครับ
สวยแล้วนะคะ
แล้วหลวงพ่อทองสองเฉดด้วยนี่ เอาให้งามเลยเอาให้งามเลยสังคติจะเป็นมากครับ
เขาไปเข้า
หลวงตาเล่าบอกไปเข้าคนเลยแหละแต่แล้วนึกว่าเข้าฝันแล้วไม่ฝันแล้วเข้าคนเลย
เรื่องจริงเลย
อยู่แกก็เดินมาบ่นให้ฟังเลย
ใช่ใช่
โอ้หลวงพ่อสาธุลูก3 ตัวตรงๆเหมือนที่ไปเข้าเขานะหลวงพ่อ
ปิดให้สวยๆแล้วกันปิดให้สวยๆก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อท่านเมตตาเอง
เดี๋ยวหนูจะทำให้ดีๆเลยค่ะ3 ตัวตรงๆเลยนะคะงวดหน้า
สาธุ หลวงตาอายุ96แล้ว
ใช่
ยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ โอ้โห
<laughs>
บวชมากี่พรรษาแล้วครับ
ฮะ
บวชกี่พรรษาแล้ว
กี่พรรษาแล้วครับ
มันได้ไม่ถูกมัน
หรือไม่ได้นับ
โอ้
ถูก
เราจำไม่ได้แล้วแก
เนอะ
20 ภาษา20 บาท
อืม
แต่แกไม่ตึกก็ประมาณแกสึกไปเที่ยวหนึ่ง แกสึกไปเรื่องขึ้นตรงขึ้นศาลเรื่องที่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่สึกก็ประมาณ40-50 พรรษา
โอ้90กว่ายังแข็งแรงนะ
96เดินกวาดวัดแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
ไม่ได้บาทเองมั้ย
มา
บินไหม
อาจารย์ไม่เดินแล้วอยากจะบินนะแต่อาจารย์ไม่บินแล้ว
ท่านผมก็เดินท่านเดินมาท่านบอกว่าองค์
อ๋อ ธรรมทักษ์
ที่
ที่กำลังปิดทองอยู่เนี่ย
พระเกศสีหน้าครับ มี
โอ้
ไปเข้าคน
อืม
ร้องไห้ว่าทำไมไม่ปิดเขาก่อนไม่ทำเขาก่อน
เขามาก่อน
จะเข้าใครอ่ะ
เพราะวันที่เรามาเราจะบอกจะปิดองค์นี้ไง
จะเข้าใคร
นะ
จะเข้าใคร
คนแถวนี้แหละ
เหรอ
โอ้
แต่องค์ที่ไหลดำเลย
แล้วหลวงพ่อโสธรน่ะ
ไม่พ่อสุนทรมาทีหลัง
แรงว่านะ
มาทีหลังองค์นั้น
เสียงแสนลาวอ่ะหลวงพ่อไปเอามาจากไหน
นะ
เสียงแสนลาวอ่ะหลวงพ่อไปเอามาจากไหน
วัด อะไรวะตรง เลยสะพานเสี้ยวไปนิดเนี่ย วัดอะไรตรงนั้นหลัง นึกชื่อไม่ออกเลยว่าโคกหมู
วัดคอกหมู
ว่าโคกหมู
นะครับที่
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงไหน
ก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ สะพานเสี้ยวมัน
สะพานเสี้ยว
ข้าสำนัก รู้จักว่า
แถวๆนี้เหรอหรือว่า
เรื่องที่นั่นแหละ
จังหวัดไหนล่ะ
นั่นแหละที่ตลาดไหนกรุงเทพสะพานเสี้ยว
อ๋อ
กรุงเทพอ๋อ
เห็นบอกไปใครไปเอาก็ไม่ได้
ใช่ครับไปเอาก็ไม่ได้หลวงพ่อไปเชิญเอามาใช่ไหม ใครเอาเขาก็ไม่มา
ไม่รู้สิงั้นที่ตอนนั้นไงเราไม่รู้พูดไม่ถูก
ประวัติออกมางั้น
แต่ ว่าไปเอาจากตรงนั้นมาว่าคอกหมูวางตรง โพนโพเล็กๆฉันยังทำงานจะบอกไอ้พระองค์นี้สวยใครเอามาวางไว้ทำไมเอาไปไหนไม่เอาไป
อืม อืม
แต่เราก็ไม่รู้ทางวัดนี่เขาจะเอาว่าแสนหรือ200,000นะ
ครับสมเด็จองค์ปฐมครับ เวลาผ่านไป
วัยมันโกหก
ขณะนี้เราอยู่ที่วัด
สมโพธิ
แม่นางเอ๋อซิงเอ๋อไม่ยอมให้เราผิดหวังนะครับ วัดสมโพธิ
เออใช่ จริงๆมันชื่ออะไรนะ
ให้แก้ตัววัดอะไรวัดอยู่ที่วัด
สว่าง วัดสมโพธิ สว่าง โพธิสว่างโพธิเออ
พี่ยันกว่ากันดีแล้วพี่
นี่ครับ ส่วนข้างในครับ องค์นี้เราก็ทำการปิดทองไปเสร็จนะครับ อันนี้ผมพลาดเองครับปิดทองผิดชนิดครับ เลยต้องมาลงน้ำยาเพื่อแก้ไขครับ พลาดเองครับมัวแต่คุยครับเห็นหลวงตาบอกว่าองค์นี้ดุองค์นี้ ไปสิงเข้าไปเข้าคนร้องไห้บอกว่าทำไมไม่ทำเขาก่อน เลยทำไมไม่ทำท่านก่อนเราก็เลยต้องรีบมาปิดด้วยความรีบเลยปิดทองผิดสีครับ แก้แล้วครับแก้ไขแล้วครับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อจะเป็นทองสองเฉดนะครับอันนี้เป็นออกเหลืองๆครับอันนี้ออกแดงๆครับ แล้วก็สังฆติผมจะให้เป็นจะเราดูว่าจะเป็นเงินหรือหน้าเดี๋ยวเขาดูใกล้ๆก่อน ถ้าเป็นเงินก็จะเป็นสามกษัตริย์นะครับ ตรงนี้เราพ่นน้ำยาทิ้งไว้ก่อนเพราะวันนี้ไม่ทันครับวันนี้ไม่ทัน สององค์ครับจะพ่นน้ำยารองพื้นทิ้งไว้ก่อน ส่วนหลวงพ่อโตก็โอ้โหนี่ เสียดายครับที่ท่านเจ้าวาดบอกว่าท่านชอบผิวเดิมๆไม่ต้องไปปรับผมก็มองว่าถ้าเราไปแต่งให้สวยเนี่ย พระพักตร์หลวงพ่อนี่ก็จะไม่ใช่โบราณครับก็จะเป็นจะสวยไปแต่ไม่ใช่องค์หลวงพ่อโตคนจะจำไม่ได้ ต้องบอกเอาเดิมๆนี่เลยปิดทองเลยปิดทองเลยเราก็ต้องตามใจ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ นี่ครับ งานปิดทองหลวงพ่อโตนะครับ ที่วัด อะไรเอ่ย
สว่างโพธิ์
วัด ฮะ
สว่างโพธิ์
วัดสว่างโพธิ์นะครับ วัดสว่างภพนะครับ <laughs> ลำที่คลองหลวง คลองสี่นะครับ
สว่างโพธิ์จริงๆปะเนี่ย
เราก็ได้ปิดทองมาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวจะรอทิ้งระยะหนึ่งครับรอให้น้ำยาเซ็ตตัวแล้วก็จะมาเก็บงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า องค์ท่านเป็นหินนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำการ ปรับพื้นผิวให้เรียบ เพราะฉะนั้นการปิดทองก็จะดูยาก จะไม่เงาสวยเหมือนองค์อื่นครับแต่หลวงพ่อบอกว่าเอาแบบนี้แหละ ไม่เป็นไรครับเราก็ทำตามใจหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวทิ้งระยะสักประมาณเดือนหนึ่งเราจะกลับมา เก็บงานอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนองค์นี้ครับก็ทำการปิดทองและปิดหน้า ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วหลวงพ่อสวยแล้วนะครับหลวงพ่อจะได้ไม่น้อยใจ เพราะหลวงตาบอกว่าไปเข้าคนอื่นเลยบอกว่าทำไมไม่ทำให้ท่านที่สวยก่อน ท่านมาก่อน เราก็เลยทำองค์ท่านให้สวยงามแต่ว่าหลวงพ่อเจ้าว่าบอกว่าเอาผิวเดิม นะครับเหมือนเดิมครับเนี่ยจริงๆแล้วมีรอยแตก เอาผิวเดิมเอาอย่างนี้เลย ไม่ต้องทำผิวให้เรียบแล้วก็ต้องตามใจ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ เนี่ยผิวท่านจะไม่ค่อยเรียบครับผมว่าถ้า ผิวเรียบจะองค์นี้จะสวยงามมาก อยู่ที่วัด
สมโพธิ
วัดสมโพธินะครับ วัดสว่างภพคลองสี่ ส่วนพระปางอุ้มบาทครับก็ทำความสะอาดไปแล้วส่วนหนึ่งยังต้องทำความสะอาดอีกเยอะมาก โดยเฉพาะลายจีวรโดนถมจน ไม่เห็นแทบจะไม่เห็นแล้ว แทบเพราะ บางมากจริงๆลายท่านสวยมากครับ เราคงต้องทำการบูรณะทำความสะอาดครั้งใหญ่ครับเนี่ย โดนลงสีจนลายจีวรแทบจะเป็น พื้นเดียวกันกับผิวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการอาจต้องลอกสีออกเพื่อให้ลายจีวรได้สวยงามครับ ส่วนตรงนี้ครับนี่ องค์ปฐมครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้เสียเวลาในการตกแต่งลวดลายเยอะมาก ดูนะครับดูซุ้มนะครับซุ้ม เป็นเงินทองนาคนะครับ ส่วนองค์พระก็เครื่องประดับก็จะเป็นเงินกับนาคครับ วรากายเป็นทองครับ สมเด็จองค์ปฐมครับ วันนี้ครับหมดเวลาสำหรับงานของเด็กซ่อมพระนะครับ เราจะมาทำต่ออีกนะครับแต่ดูว่าคิวที่จะต้องทำอีกเมื่อไหร่นะครับ สององค์นี้ลงน้ำยารองพื้นไว้พ่นรองพื้นไว้เพื่อจะมาปิดทองนะครับ ปิดเสร็จไปแล้วทั้งหมดสององค์ครับ สององค์เดี๋ยวจะมาปิดต่อนะครับ อ๋อสามองค์ข้างนอกอีกองค์นะครับ
สวยอยู่ สวยอยู่แล้ววัดสมโพธิโลด
วัดอะไร
สมโพธิโลด อะไรอย่างบ้าน
วันนี้เด็กซ่อมพระก็หมดเวลาครับใครอย่าลืมครับดูคลิปนี้แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าเปิดเพื่อให้มียอดวิวก็ได้ครับ กด Subscribe เพื่อติดตามงานของเราหรือว่า ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่า เพื่อเป็นกำลังใจกับเรานะครับเราทำ มาถวายเป็นพุทธบูชาครับ ย้ำว่าเราปิดทองพุทธรูป ตามวัดต่างๆให้ฟรีโดยที่ วัดไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นซึ่งเราจะโดนคนอื่นถามบ่อยมากว่า ได้เงินเท่าไหร่ ฮะ เนี่ยวัดจ้างมาเท่าไหร่ เราก็จะย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับ เราอาจจะขอแค่ข้าววัดกิน ขอน้ำวัดกินเท่านั้นเองครับ แต่การปิดทองของเรานั้น ไม่มีค่าใช้จ่ายครับและเราก็อยากให้พระ แล้วก็ชาวบ้านที่ตามวัดต่างๆเนี่ยได้ปิดทองเป็นได้มีโอกาสทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิต ก่อนที่ จะสิ้นใจ สวัสดีครับพบกับงานของเด็กซ่อมพระต่อไปได้ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณ
เด็กซ่อมพระยังมีงานบูรณะพระพุทธรูปอีกมากมาย โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ